สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ VMCCLAIN Channel วันนี้เราจะมารีวิวโมเดล One Piece กันเช่นเคยนะครับผมวันนี้พบกับโซโลครับผม งานจากค่าย MagaHouse ครับผมโซโลตัวนี้จะอยู่ในลายของ Portrait of Pirates Sailing Again Maximum ครับผมสำหรับประวัติตัวละครคร่าวๆเนี่ยถ้าใครรู้จักตัวละครตัวนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถกดข้ามได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมส่วนประวัติตัวละครตัวนี้นะครับผมก็คือโลโลโนอาโซโลเจ้าหัวมอสของเรานั่นเอง <laughs> จะมีฉายาว่านักล่าโจรสลัดโซโลครับผมค่าหัวเริ่มต้นที่ หกสิบ ล้านเบลีต่อด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเบลีครับผมค่าหัวปัจจุบันอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ ล้านเบลี เกิดที่หมู่บ้านชิโมซุกิแถบทะเลอิสบูครับผมเป็นนักดาบประจำเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางตัวโซโลเองเนี่ยเป็นผู้ใช้วิชาดาบ สาม เล่มครับผมปัจจุบันดาบที่โซโลครอบครองอยู่ สาม เล่มนะครับผมได้แก่ดาบวาโดจิมอนจิที่ได้รับต่อมาจากคุยนะเพื่อนในตอนเด็กที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับผมและก็ซังไดคิเทซึดาบต้องสาบได้จากร้านขายดาบของคุณลุงอิปงมาสึในลองทาวนั่นเองและก็ดาบเล่มสุดท้ายครับผมนั่นคือดาบเอ็นมะได้รับมอบมาจากเทนงูยามะในวาโนะคุนิครับผมจริงๆแล้วดาบเล่มนี้เนี่ยต้องถูกส่งต่อให้กับตัวฮิโยริแต่เพื่อแลกกับชูซุยครับผมเพราะว่าชูซุยเนี่ยเป็นสมบัติประจำประเทศวาโนะคุนิตัวโซโลเลยได้เอ็นมะมาแทน ความฝันของตัวโซโลเนี่ยคือการเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกส่วนอาจารย์ผู้สอนวิชาดาบให้กับโซโลเนี่ยมีสองคนครับผมหนึ่งนั่นก็คืออาจารย์โคชิโร่แล้วก็คนที่สองนั่นก็คือมิฮอกชายตาเหี่ยวของเรานั่นเองที่จริงๆเลยนะครับผมทั้งสองท่าน <laughs> ส่วนความสามารถพิเศษของตัวโซโลนั่นก็คือการหลงทางเป็นประจำครับผมไม่ว่าจะไปทางไหนก็หลงหลงตลอดไม่ว่าจะในเนื้อเรื่องหลักหรือว่าในภาค The Movie ก็หลงทางเป็นประจำครับผมนั่นจะเป็นความสามารถพิเศษของตัวโซโลเนาะ <laughs> นะครับผมก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของตัวโซโลนะครับผมเอาสั้นๆง่ายๆพอคันมืออยากไปรีวิวแล้ว <laughs> ไปเราไปดู artwork ของตัวกล่องกันก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับ artwork ของตัวกล่องครับผมก็โอ้โหใหญ่โตอลังการตามแบบฉบับของ P.O.P แหละไม่ว่าจะเป็นงานอิชิบันฟูจิหรือว่างาน P.O.P มักจะมีกล่องที่ค่อนข้างใหญ่เสมอ <laughs> นะครับผมตัวนี้นี่ผมถึงขั้นต้องลุกขึ้นยืนเพื่อรีวิวตัว artwork ของตัวกล่องกันเลยทีเดียวเนาะมาเรามาดูกันดีกว่าด้านหน้าของตัวกล่องครับผมก็จะเปิดเป็น window ให้มองเห็นตัวโมเดลด้านในได้เช่นเคยครับผมตามแบบฉบับของ P.O.P และทางด้านขวาล่างครับผมก็จะมีตราสัญลักษณ์ของตัว MagaHouse อยู่แล้วก็จะมีตราสัญลักษณ์ของตัว P.O.P นะครับผมที่บ่งบอกว่าเป็นลายของ Portrait of Pirates อยู่ติดๆกันนะครับผมก็จะมีตัวโซโลที่เป็นแบบโมเดลเนี่ยครับผมอยู่ทางด้านขวาล่างด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ทางด้านขวาบนอ่าทางด้านขวาบนก็จะเป็นสแตมป์แมวแล้วก็ตราสัญลักษณ์ของตัว One Piece อันนี้สำคัญนะต้องมีนะครับผม <laughs> สำคัญมากเลยก็จะเป็น artwork ของทางด้านหน้ากล่องนะครับผมด้านข้างครับสำหรับ artwork ของทางด้านข้างกล่องด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมมองของตัวโมเดลโซโลครับผมก็จะมีตรงกลางเนี่ยเว้าให้เปิดให้เห็นตัวโมเดลด้านในด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วก็จะมีพวก background เป็นตัวโมเดลของโซโลในมุมมองต่างๆนะครับผมด้านข้างอีกข้างหนึ่งครับด้านข้างนี้ก็เช่นเดียวกันครับผมก็จะเว้าให้เห็นตัวโมเดลด้านในได้นะครับผมแล้วก็จะมีมุมมองต่างๆของตัวโซโลอยู่มุมนึงนะครับผมเป็นมุมด้านหน้าเลยนะก็จะเป็นโทนสีเขียวที่ดูโอเคครับผมดูดีแล้วก็สวยงามดีตัดกับตัวสีเทานะครับผมอ่ จะมาในลวดลายที่ตัดๆกันนิดนึงนะดูสวยงามดีครับผมด้านบนครับสำหรับ artwork ของทางด้านบนเนี่ยก็จะเหมือนกันกับด้านข้างครับผมก็จะเว้าตรงกลางให้เห็นตัวโมเดลด้านในแล้วก็จะมีมุมมองต่างๆของตัวโซโลนะครับผมที่เป็นแบบโมเดลอยู่ด้วยนะครับผมแล้วทางด้านขวาบนเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยผมเองก็ยังไม่มั่นใจนะเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันบ่งบอกมันบอกว่าเป็นอ่าอะไรนะสิบห้านะครับผมแต่ด้านบนเนี่ยเป็นยี่สิบ <laughs> นะซึ่งผมเองก็งงเหมือนกันทำทำผมแบบเบอร์เบอร์เหมือนกันว่าควรจะยึดอันไหนนะผมเองก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผมว่าเฮ้ยทำไมด้านบนเป็นอ่ายี่สิบด้านล่างเป็นด้านหน้าเป็นสิบห้านะครับผมแต่ก็นะเดี๋ยวค่อยไปหาความหมายกันอีกที <laughs> นะครับผมด้านหลังครับสำหรับ artwork ของทางด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นมุมมองต่างๆของตัวโซโลเกือบทั้งมุมมองเกือบทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็ทางด้านล่างของตัวกล่องเนี่ยก็จะเป็นพวกคำเตือนต่างๆนะครับผมแล้วก็จะมีพวกตัวหน้าเว็บไซต์อยู่ทางด้านขวาล่างด้วยเช่นเดียวกันนะตัวด้านล่างของตัวกล่องเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมก็จะมีแค่ตัวตาสัญลักษณ์ของตัวที่บ่งบอกว่าเป็นลายของ P.O.P Portrait of Pirates นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ artwork ของตัวกล่องใหญ่โตมโหฬารจริงๆเมื่อแกะกล่องออกมาครับผมสิ่งหลักๆที่เราจะได้นั่นก็คือตัวฐานตัวฐานจะได้มาเป็นรูปแบบลักษณะประมาณนี้นะครับผมและก็ที่ผมชื่นชมมากเลยจริงๆเลยก็คือตัวเดือยตัวเดือยของฐานเนี่ยครับผมเขาให้มาเป็นเดือยเหล็กประมาณนี้เลยและค่อนข้างสูงให้มาคู่หนึ่งเลยครับผมดูดีแข็งแรงและคงทนมากเลยนะสำหรับตัวฐานแบบรูปแบบประมาณนี้นะซึ่งโอเคครับผมผมขอชื่นชมมากเลยสำหรับตัวฐานแล้วก็ตัวฐานเนี่ยจะได้มาอีกชิ้นหนึ่งนั่นก็คือตัวเสาค้ำด้านหน้านะครับผมซึ่งตัวเสาค้ำด้านหน้าเนี่ยจะค้ำตรงหัวเข่าด้านหน้านะครับผมเพื่อไม่ให้ตัวโมเดลเนี่ยเอ็นพับมาข้างหน้าซึ่งสำหรับในความรู้สึกของส่วนตัวผมนะแค่มีเดือยเหล็กสองชิ้นนั้นน่ะผมว่ามันก็เพียงพอแล้วแหละ <laughs> แต่มีตัวเสาค้ำด้านหน้าไว้เนี่ยก็อุ่นใจเหมือนกันนะครับผมก็จะได้มาสองชิ้นนะสำหรับพวกตัวฐานกับตัวเสาค้ำตัวโมเดลครับผมตัวโมเดลจะได้มาเป็นเต็มตัวประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวโซโลจะได้มาเป็นรูปแบบเต็มตัวเลยไม่ได้แยกส่วนออกมานะสำหรับตัวโซโลจะมีแยกส่วนนั่นก็คือตัวดาบครับผมตัวดาบเนี่ยก็จะแยกเป็นสามเล่มด้วยกันนะเล่มที่หนึ่งคือชูซุยครับผมดูดีสวยงามมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นงานลงสีแล้วก็พวก detail ต่างๆนะครับผมและอีกเล่มหนึ่งนั่นก็คือตัววาโดอิจิมอนจินะครับผมจะได้มารูปทรงประมาณนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือตัวซังไดคิเทสึตัวซังไดคิเทสึเนี่ยสามารถแยกได้นะแยกตัวด้ามจับได้นะครับผมสามารถถอดออกมาได้ประมาณนี้เลยเพราะว่าตัวเวลาใส่เนี่ยจะได้ไม่ต้องเอาด้านนี้ใส่นะครับผมเพราะว่าด้านนี้อ่าปลายปลายของด้ามจับเนี่ยมันจะใหญ่นะครับผมจะใช้เป็นเสียบจากด้านนี้แทนแล้วก็เอาตัวดาบเนี่ยลงมาประกบปุ๊บอ่าจะได้มาเป็นทรงประมาณนี้นะครับผมก็จะได้มาทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ครับผมเมื่อแกะกล่องออกมาสำหรับตัวโมเดลครับผมต้องขอบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆตัวนี้โหดมากๆครับผม detail หลายๆจุดเขาทำออกมาได้เยี่ยมโหดมากเลยนะแล้วก็โซโลตัวนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าไม่นับงานที่สูงกว่านี้ที่เป็นพวกงานเรซินเนี่ยครับผมผมมองว่าโซโลตัวนี้ถือว่าดีที่สุดจะบอกว่าดีที่สุดได้ไหมถือว่าติดหนึ่งในโซโลที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ถ้านับแค่พวกงานจาก BANPRESTO BANDAI อาร์ P.O.P หรือว่างาน เอฟ แซด อะไรพวกนี้นะครับผมผมว่าตัวนี้คือหนึ่งในสิบโซโลที่ดีที่สุดดีจริงๆครับผมโซโลตัวนี้รายละเอียดเขาทำได้อย่างเยี่ยมโหดมาก <laughs> หลายๆจุดทำออกมาได้ดีมากเลยครับผมมาเราไปดูกันดีกว่าว่าเราได้อะไรจากโซโลตัวนี้บ้างนะครับผมเริ่มต้นจากตัวใบหน้าก่อนเลยดีกว่าเนาะสำหรับงานปั้นตัวใบหน้าครับผมงานลงสีงานปั้นตัวใบหน้างานเค้าโครงงานลงเส้นของตัวแววตาทำได้ดีมากจริงๆครับผมครบถ้วนทุกขบวนการจริงๆนะครับผมสำหรับหน้าของตัวโซโลตัวนี้แต่ว่าเราจะดูใบหน้าของตัวโซโลเพี้ยนๆไปสักนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากตัวทรงผมเนี่ยมันเหมือนกับว่าปิวๆเสยๆไปทางด้านหลังเราจะเลยไม่ค่อยคุ้นชินกับหน้าโซโลเวอร์ชันนี้สักเท่าไหร่อะเนาะนะครับผมมันเลยทำให้หน้าโซโลตัวนี้มันแอบเพี้ยนๆไปสักนิดนึงแต่ถ้าดูดีๆเนี่ยครับผมดูแบบผิวเผินแล้วเนี่ยหรือว่าดูแบบเจาะลึกเลยเนี่ยหน้าโซโลตัวนี้ครับผมเค้าโครงงานปั้นตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากเลยงานลงสีแล้วก็ detail ตัวบาดแผลของตัวตาซ้ายของตัวโซโลเนี่ยครับผมทำออกมาได้ดีเวอร์จริงๆ <laughs> ครบครับผมครบทุกกระบวนการจริงๆถ้าเราดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นตัวอ่ารูจมูกด้วยนะเขาต้องใส่ detail ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับผมแววตาของตัวโซโลถือว่าทำออกมาได้อย่างโหดมากเลยครับผมดูเคร่งขรึมดูเนี่ยแหละคือโซโลเลยนะครับผมหลายๆมุมเนี่ยมุมหลายๆมุมของตัวเค้าโครงใบหน้าครับผมไม่ค่อยเพี้ยนจากตัวโซโลในเวอร์ชันมังงะหรืออนิเมะสักเท่าไหร่นะครับผมถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับโซโลตัวนี้ detail ส่วนต่างๆถือว่าครบครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกแววตาบาดแผลตัวใบหน้าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวต้มหูอ่าต้มหูของโซโลที่ห้อยไว้ทางด้านหูซ้ายนะครับผมเขาก็ใส่ detail ตรงนี้มาให้อย่างครบถ้วนด้วยเช่นเดียวกันถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลยครับผมดูโหดร้ายมากเลยสำหรับโซโลตัวนี้ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นตัวอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะครับผมการเกร็งของตัวใบหน้าแล้วก็พวกเส้นเลือดที่อยู่ตรงหน้าผากทำออกมาได้ดีครับผมตัวนี้ทำออกมาได้ดีจริงๆรายละเอียดของตัวใบหูด้านในของตัวใบหูเขาเก็บ detail มาให้ด้วยหน่อยนึงนะถือว่าใช้ได้ครับผมเลื่อนขึ้นมาด้านบนครับนิดนึงนั่นก็คือตัวทรงผมงานปั้นของตัวทรงผมอันนี้เนี่ยผมแอบตินิดนึงนะเพราะว่ามันคือทรงผมกับตัวใบหน้าเนี่ยพอมันทำอย่างเงี้ยมันแอบแอบทำให้เหมือนกับว่าตัวผมของตัวโซโลเนี่ยมันดูลอยๆอ่ะ <laughs> นะครับผมแต่ว่าทำออกมาได้ดีครับผมงานปั้นของตัวเส้นผมงานลงสี detail ส่วนต่างๆที่เขาให้มาในรายละเอียดของตัวทรงผมเนี่ยทำออกมาได้ดีมากครับผมมีงานเล่นสีเล่นแสงเล่นเงาด้วยนิดหน่อยและงานลงสีของเขาเนี่ยไม่ค่อยมีสีเลอะไม่มีสีเปอะเนี่ยผมโอเคมากเลยนะดูสวยดีครับผมทำออกมาได้ดีมากๆ detail ของตัวทรงผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนครับผมดูสวยดีแล้วก็ดูดุดีมากเลยครับผม <laughs> ยาวจนไปถึงด้านหลังเลยนะปอยผมด้านหลังก็ทำได้ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะครับผมอ่าเราจะให้ดูมุมนี้ครับผมสวยครับผมสวยทุกมุมสำหรับตัวทรงผมของตัวโซโลเก็บรายละเอียดมาให้อย่างครบเลยครับผมแล้วก็ตัวจอนก็เก็บรายละเอียดมาให้อย่างครบถ้วนด้วยเช่นเดียวกันทั้งสองข้างเลยนะครับผมอ่าดูดีครับผมงานปั้นของตัวทรงผมโซโลตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้โหดร้ายทารุณมากเลยสำหรับตัว detail นะ <laughs> นะครับผมเดี๋ยวเรื่องตัวดาบเนี่ยผมจะให้ดูแยกชิ้นอีกทีเนาะจะไม่รีวิวตอนนี้นะเดี๋ยวเอาเป็นแยกทีละดาบเลยดีกว่าว่าตัวดาบแต่ละเล่มเนี่ยได้อะไรกันบ้างนะครับผมเราไปดูตัวรอยแผลของตัวโซโลหรือว่าตัวท่อนลำตัวของโซโลก่อนดีกว่านะสำหรับรายละเอียดส่วนลำตัวท่อนบนต้องขอบอกเลยว่าดูดีมากครับผมเป็นงานปั้นที่โอ้โหอีกนิดนึงจะกลายเป็นบากิแล้ว <laughs> นะครับผมทำออกมาได้ดีจริงๆดีมากๆเลยด้วยครับผมงานปั้นตัวมัดกล้ามงานลงสีงานเล่นแสงเล่นเงานิดหน่อยครับผมตัวลำคอเองเนี่ยก็ไม่ได้ดูยาวจนเกินไปด้วยนะครับผมทำออกมาได้ดีแล้วก็พวกเส้นเลือดนะครับผมเส้นเลือดที่ตัวลำคองานมัดกล้ามอีกส่วนหนึ่งที่ผมมองว่าทำได้ดีมากๆเลยนะก็คือตัวบาดแผลครับผมตัวบาดแผลเนี่ยถ้ามองดีๆนะครับผมเขาจะเซาะร่องลึกเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นพวกอ่ารอยเย็บยาวจนไปถึงด้านตัวตรงเอวเลยนะครับผมซึ่งรายละเอียด detail ตรงนี้โอ้โหเขาทำออกมาได้ดีมากเลยครับผมแล้วก็ไม่ได้เป็นรอยแผลที่เป็นแบบทั่วไปงานทั่วไปเราจะเห็นรอยแผลของตัวโซโลเนี่ยเป็นแบบสกรีนแต่อันนี้ไม่ใช่ครับผมเขาเซาะร่องทีละร่องเลยนะครับผมทำออกมาได้ดีมากปานี่พอสมควรเลยครับผมงานมัดกล้ามเนี่ยก็โอเคครับผมดูดีดูดีจริงๆสำหรับงานมัดกล้ามนะครับผมดูสวยงามมากแล้วก็ให้ดูงานมัดกล้ามที่ท่อนแขนนะครับผมงานมัดกล้ามตัวแขนโอ้โห งานปั้นของตัวแขนครับผมก็ทำได้ดีมากๆเหมือนกันแต่ติดนิดนึงครับผมนั่นก็คือตัวข้อต่อเราจะเห็นตัวข้อต่อเนี่ยเด่นชัดมากเลยสำหรับข้อต่อระหว่างแขนกับตัวนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายแต่กล้ามเนื้อครับผมมัดกล้ามที่เขาให้มาเนี่ยโอ้โห ดูแข็งแรงดูดูอลังการมากเลยครับผมสำหรับงานปั้นตัวมัดกล้ามของตัวโซโลเก็บรายละเอียดมาได้ดีและค่อนข้างที่จะโหดร้ายพอสมควรเหมือนกันครับผมงานลงสีเนี่ยเขาแอบมีเล่นแสงเล่นเงาให้นิดนึงนะครับผมตัวข้อศอกก็เก็บมาให้ด้วยเขาเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีมากเลยครับผมอีกมุมหนึ่งนะครับผมเราจะเห็นงานที่เขาเก็บพวกเส้นเลือดเนี่ยคนละสีอ่าเขาจะใส่เป็นสีขาวๆหรือสีเทาๆขุ่นๆมาให้นะครับผมสำหรับงานที่เป็นพวกตัวเส้นเลือดที่ปูดขึ้นมาตามกล้ามเนื้อซึ่งมันเป็นอะไรที่เออเฮ้ยดูดีอ่ะมันก็ดูดีแบบแปลกๆอะครับผมมันไม่ค่อยคุ้นชินสักเท่าไหร่อะเนาะ <laughs> งานมัดกล้ามดูดีมากเลยครับผมให้ดูตรงข้อมือนิดนึงงานเก็บรายละเอียดตัวข้อมือเนี่ยครับผมเขาก็เก็บรายละเอียดตรงส่วนนี้มาให้ด้วยอย่างครบถ้วนนะแทบจะไม่ตกหล่นตรงส่วนไหนเลยก็ว่าได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวมือรายละเอียดของตัวเล็บเขาก็พยายามใส่ detail ตรงนี้มาให้ทั้งหมดเลยแล้วก็ตัวมือเนี่ยก็ไม่ได้ผิดสรีระมนุษย์สักเท่าไหร่ด้วยนะครับผมถือว่าทำออกมาได้ดีเวอร์เวอร์มากเลยนะไปดูมืออีกข้างหนึ่งครับผมงานปั้นของตัวแขนอีกข้างหนึ่งโอ้โหตัวนี้เนี่ยเขาก็เก็บ detail มาทั้งสองข้างเนี่ยไม่แพ้กันเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะโหดร้ายมากเลยสำหรับตัว detail ตัวกล้ามของโซโลนะและก็สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ลืมครับผมนั่นคือตัวผ้าโพกหัวของตัวโซโลเขาก็เก็บมาให้ด้วยนะซึ่งไม่ลืมครับผมรายละเอียด detail ตรงนี้เนี่ยเขาให้มาอย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นพวกรอยพับแล้วก็ งานลงสีที่มีงานไล่สีตรงปลายๆของตัวผ้าโพกหัวนะครับผม detail ค่อนข้างที่จะดูดีมากเลยครับผมชัดเจนแล้วก็ครบถ้วนนะครับผมสำหรับ detail งานเก็บรายละเอียดตรงตัวมือเนี่ยก็ไม่แพ้กันนะผมทำออกมาได้ดีนะครับผมไม่ค่อยมีตกหล่นเรื่องตรงนี้สักเท่าไหร่ดูดีและสวยงามครับผมแล้วก็มัดกล้ามอีกด้านหนึ่งที่เราไม่เห็นของตัวโซโลนะครับผมนั่นก็คือฝั่งนี้ดูดีครับผมงานเก็บงานปั้นตัวมัดกล้ามเขาทำออกมาได้โอ้โหถูกใจสาวๆหลายๆคนแน่นอนสำหรับงานมัดกล้ามตัวนี้นะ <laughs> นะครับผมไปดูแผ่นหลังลูกผู้ชายกันนิดนึงไปงานเก็บรายละเอียดตัวแผ่นหลังของตัวโซโลเนี่ยครับผมเขาก็ใส่พวกอ่าตัวมัดกล้ามมาให้ด้วยแต่ไม่ได้เยอะเหมือนทางด้านหน้านะซึ่ง detail ตรงนี้เนี่ยเขาก็พยายามลงสีที่เป็นงานไล่สีของสีเนื้อสีแสงที่มันเป็นแสงเงานะครับผมเขาก็ทำรายละเอียดตรงนี้มาให้อย่างครบถ้วนดูดีครับผมดูดีมากๆเลยด้วยครับผมอย่างที่ผมบอกครับผมว่ารายละเอียด detail ตรงนี้ค่อนข้างที่จะโหดร้ายพอสมควรเลยนะครับผมสำหรับงานปั้นที่เป็นตัวมัดกล้ามนะเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงครับผมเราก็จะเห็นตัวผ้าโพกเอวของตัวโซโลผ้าโพกเอวตรงนี้เนี่ยเขาก็เก็บรายละเอียด detail มาให้ด้วยนะเพราะว่างานลงสีของผ้าโพกเอวเนี่ยครับผมก็อย่างที่เรารู้ๆกันว่าผ้าโพกเอวชิ้นนี้อยู่มาตั้งแต่ตอนแรกๆเลยเล่มแรกๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นงานลงสีเนี่ยเขาจะทำให้ดูสีมันดูเก่าไปหน่อยนึงนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ใส่รายละเอียดมาให้อย่างครบถ้วนครับผมดูดีพอสมควรเลยนะใช้ได้ครับผมงานเก็บรายละเอียดของตัวผ้าโพกเอวรายละเอียดส่วนต่างๆของตัวชุดนะครับผมไปเราไปดูกันดีกว่ารายละเอียดต่างๆของตัวชุดส่วนมากจะมาเป็นทรงที่ปิวๆไปทางด้านหลังครับผมซึ่งงานนี้เนี่ย เจาะจงทีละส่วนค่อนข้างที่จะลำบากเพราะฉะนั้นดูภาพรวมๆไปก่อนเนาะ <laughs> นะครับผมงานเก็บรายละเอียดของตัวชุดเนี่ยค่อนข้างที่จะดูมีรอยยับมี detail ที่เป็น detail ยับยับค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ texture ผิวสัมผัสอะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดูดีเพราะว่าอย่างผ้าโพกเอวด้านนอกเนี่ยครับผมมันควรที่จะบางมันก็บางนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมโอเคมากเลยเพราะว่าคนเราจะไปใส่ชุดอะไรหนักๆขนาดนั้นใช่ไหม <laughs> detail หลายๆส่วนงานลงสีหลายๆส่วนทำออกมาได้อย่างดูดีแล้วก็ดูเวอร์มากเลยครับผมเขาดูดีเขาลงสีมาแบบค่อนข้างที่จะโหดร้ายมากเลยอะงานเก็บสีของตัวส่วนแขนของชุดเนี่ยครับผมหลายๆส่วนที่เขาเล่นแสงเล่นเงาเนี่ยส่วนที่มันควรทึบเขาก็ใส่เป็นสีดำมาให้ซึ่งตรงนี้นะครับผมผมชอบมากเลยนะและอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือมันไม่มีสีเลอะไม่มีสีเปอะเลยนะครับผม คิว ซี งานนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นพอสมควรเลยนะถ้าสังเกตดีๆนะครับผมตั้งแต่ที่ผมหมุนๆมาให้ดูเนี่ยแทบจะไม่มีสีเลอะหรือสีเปอะเลยก็ว่าได้เนาะทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดูดีมากเลยครับผมงานรายละเอียดของตัวชุดนะครับผมเราก็จะเห็นเป็นพวก texture ที่เป็นอ่า detail รอยยับยับส่วนใหญ่ปิวๆยับยับนะครับผมงานลงสีก็จะเป็นพวกงานไล่สีนะที่เป็นพวกแสงเงาเกือบตลอดทั้งตัวชุดนะครับผมงานเก็บสีของตัวผ้าโพกเอวที่เป็นสีแดงนะครับผมก็แดงสดจริงๆนะครับผมแดงสะใจจริงๆ <laughs> นะครับผมนี่ตรงนี้นะครับผมที่เป็นผ้าโพกเอวด้านนอก สวยงามครับใช้ได้เลย detail ค่อนข้างที่จะดูดีมากๆมากๆจริงๆนะครับผมและส่วนหนึ่งที่เขาไม่ลืมที่จะเก็บมาด้วยครับนั่นก็คือตัวกระดุมของตัวชุดซึ่ง detail ตรงนี้เนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยด้วยนะครับผม detail ของตัวชุดเนี่ยเป็นงานปั้นที่แยกมาอันต่ออันครับผมอ่างานลงสีระหว่างตัวสายกับตัวที่เป็นข้อที่เป็นตัวล็อกอีกฝั่งหนึ่งครับผมเขาก็ลงสีได้อย่างดูดีและก็ค่อนข้างที่จะเนี้ยบไม่มีสีปิ้นออกมาด้วยนะถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะโหดร้ายมากเลยครับผม <laughs> ดูดีครับผมดูดีและสวยงามจริงๆงานลงสีแล้วก็มีตัว detail ที่เป็นตัว detail ของตัวเชือกด้านในให้ด้วยหน่อยนึงนะครับผมแต่อาจจะเบลอๆไปสักนิดนึงตรงจุดนี้นะครับแต่ก็ยังดูดีอยู่ครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะอ่างานลงสีของตัวอ่าตัวที่เป็นที่เหมือนกับกระดุมรูกระดุมตรงนี้เลยครับผมเขาจะใส่ตัวสีที่มันดูค่อนข้างที่จะดูเก่าๆไปสักนิดหนึ่งนะซึ่งมันเป็นงานที่โอเคครับผมมันดูปานีตดีแล้วก็ไม่ได้ดูแปลกตาสักเท่าไหร่นะครับผมผมว่ามันดูกลืนไปกับชุดดีมันดูไม่ลอยออกมานะครับผมโอเคครับผมทำออกมาได้อย่างดูดีและสวยงามมากๆเลยนะ <laughs> สวยงามจริงๆครับผมสำหรับตัวชุด detail พวกนี้เขาเก็บมาให้ครบจริงๆครับผมเก็บมาให้ทุกเม็ดจริงๆเลื่อนลงไปดูด้านล่างกันนิดนึงครับเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงครับผมเราก็เจอตัวรองเท้าซึ่งงานรองเท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีพอสมควรเลยครับผมดูดีตลอดทั้งตัวชุดแหละตัวเนี้ย <laughs> เนาะแต่งานปั้นของตัวรองเท้างานลงสีของตัวรองเท้าเนี่ยเขาก็จะแอบมีงานลงสีที่เป็นเหมือนกับพวกฝุ่นพวกโคลนตามตัวรองเท้าความเก่าของตัวรองเท้ามาให้ด้วยทั้งสองข้างนะครับผมงานลงสีของเขาเนี่ยผมว่ามันถูกจริตผมดีอะรองเท้ามันควรเก่ามันลุยมามากแล้วมันก็ควรที่จะเป็นทรงเก่าๆแล้วความเก่ามันก็ต้องมีพวกโคลนมีอะไรมีพวกเศษทรายอะไรพวกนี้อยู่ซึ่งตรงนี้เนี่ยครับผมเขาก็ใส่มาให้อย่างครบถ้วนนะครับผมอ่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับผมนั่นก็คือรอยยับของตัวรองเท้าอ่าสังเกตเราจะเห็นรอยยับของตัวรองเท้าทั้งสองข้างเลยและซึ่งมันก็ถูกเขาเรียกว่าอะไรอะถูกความเป็นความเป็นจริงอะนะครับผมผมเองก็เรียกไม่ค่อยถูกแต่ว่าเท้าคนเนี่ยมันงอเวลามันงอตัวรองเท้ามันต้องงอตามไปด้วยและรอยยับมันก็ต้องเกิดขึ้นตามตัวที่ตรงจุดที่งออยู่ซึ่งงานนี้เนี่ยครับผมตรงจุดนี้เขาปั้นออกมาได้อย่างดูดีนะครับผมดูดีและสวยงามมันคล้ายคล้ายกับของจริงมากๆเลยนะครับผมงานเก็บตัวรองเท้าก็โอเคประมาณนึงครับผมไม่ค่อยมีตัวเขาเรียกว่าอะไรอะพวกรอยตะเข็บของตัวรองเท้ามาให้สักเท่าไหร่แต่ก็ดูสวยงามดีครับผมพื้นรองเท้าก็เก็บมาให้ประมาณนึงนะแล้วก็มีพวกรอยเลอะของตัวโคลนมาให้ด้วยหน่อยนึงนะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ผมเลยมาและก็อยากให้ดูมากๆเลยนั่นก็คือตัวฝักดาบครับผม detail ของตัวฝักดาบงานลงสีงานไล่สีเขาทำออกมาได้ดูดีมากๆเลยครับผมดูดีจริงๆทั้งสามเล่มเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชูซุยหรือว่าอ่าวาโดจิมันจิสังไดคิเทสึทั้งสามเล่มทำได้ดีมากๆเลยครับผมมีงานอ่างานที่เป็นงานเซาะล่องของตัวปอกดาบมาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวนูนของดาบชูซุยอ่าถ้าเราเสังเกตดีๆนะครับผมตรงที่เป็นตาสัญลักษณ์พวกนี้ตรงนี้เนี่ยครับผมเป็นตัวนูนนะไม่ได้เป็นตัวที่สกรีนทับตัวปลอกดาบนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่ปราณีตมากๆเลยดูสวยงามดีจริงๆครับผมงานลงสีเนี่ยก็ไม่ค่อยมีสีเลอะไม่มีสีเปอะเลยนะครับผมทำออกมาได้ดีมีงานเล่นแสงเล่นเงาด้วยนิดนึงนะครับผมงานเก็บรายละเอียดของตัวปลอกดาบด้านในเนี่ยที่เป็นตัวสีทองด้านในเนี่ยครับผมรายละเอียด texture แล้วก็ตัว detail เขาเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะเหมือนกับตัวในการ์ตูนพอสมควรเลยนะครับผมทำออกมาได้ดีดีมากๆจริงๆครับผมแล้วก็ตัวปลายดาบนะครับผมปลายของตัวฝักดาบโอ้โหดูดีครับผมซึ่งเราไม่ค่อยเห็นงานอย่างเงี้ยสักเท่าไหร่นะงานของตัวปลายของตัวฝักฝักดาบฝักดาบไม่ใช่มันคือฝักดาบนะครับผมเขามีงานเซาะลึกเข้าไปด้านในนะครับผมเซาะล่องลึกเข้าไปด้านในทั้งสามเล่มเลยและซึ่งความเป็นความเก่าของตัววาโดจิมอนจิเนี่ยเขาก็ใส่ละเอียด detail ตรงนี้มาให้ด้วยงานลงสีค่อนข้างที่จะ work มากๆเลยครับผมทั้งสองข้างเลยนะอ่าถ้าเราสังเกตดีๆจะเห็นทั้งสองข้างเลยนะครับผมซึ่งงานลงสีตรงจุดไหนที่มันต้องสดเนี่ยเขาลงได้สดสะใจมากๆเลยครับผมงานตรงไหนที่มันดูต้องเด่นอย่างตัวสีทองด้านล่างเนี่ยครับผมมันก็เด่นออกมาได้อย่างแบบดูดีครับผมดูดีจริงๆนะครับผมด้านในเนี่ยเราจะเห็นว่าเก็บตัว แสงเงาของตัวด้านในมาให้ด้วยนิดหน่อยนะครับผมมันเป็นอะไรที่โอ้โหทำออกมาได้ดีเวอร์มากๆเลยครับผม <laughs> ดีสมราคาแล้วก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีหลายๆจุดที่ประทับใจแล้วก็เขาทำได้อย่างปราณีตมากๆเลยนะครับผมส่วนสุดท้ายแล้วนะครับผมนั่นก็คือดาบแต่ละเล่มเราได้อะไรกับดาบแต่ละเล่มบ้างนะครับผมมาสำหรับตัวดาบนะครับผมผมขอเริ่มต้นที่ชูซุยกันนะงานของชูซุยครับผมโอ้โหดูดีครับผมดูดีมากๆเลยในหลายๆจุดเลยนะ detail ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ละเอียดพอสมควรเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวด้ามจับอ่า detail ของตัวด้ามจับเนี่ยก็ให้มาประมาณนึงนะครับผมแล้วก็ตัวงานลงสีของเขาเองเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดูดีไม่มีสีปิ้นออกมาด้วยนะ เขา <laughs> เก็บรายละเอียดตรงนี้เนี่ยดีจริงๆครับผมด้านปลายปลายด้ามจับเนี่ยครับผมเขาก็มีงานเซาะล่องนะครับผมที่เป็นลายของตัวดาบชูซุยมาให้ด้วยงานปั้นของตัว ที่กั้นดาบก็โอเคครับผมตัวที่กั้นดาบไม่ค่อยมีลวดลายอะไรอยู่แล้วแต่งานลงสีเขาเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะ work พอสมควรเลยแล้วก็มีตัดขอบด้านข้างมาให้ด้วยหน่อยนึงนะครับผมตัวใบดาบงานเก็บของตัวใบดาบเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะไม่มีที่ติครับผม <laughs> ไม่มีที่ติจริงๆดูสวยงามดีครับผมแล้วก็โอเคครับมันคือชูซุยจริงๆดูดีทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมใช้ได้ครับผมสำหรับงานเก็บของตัวดาบแต่ละเล่มดูดีครับผมดูดีจริงๆงานลงสีเขาก็เนี่ยก็ทำออกมาได้เป๊ะจริงๆครับผมเป๊ะเวอร์มากๆเลยอีกเล่มหนึ่งครับผมต่อกันมาติดๆนั่นก็คือตัวซังไดคิเทสึดาบต้องสาบของเรานี่เองงานของตัวซังไดคิเทสึครับผมด้ามจับโอ้โห ด้ามจับทำออกมาได้ดูดีครับผมมันควรที่จะเก่าอะเนาะเพราะว่าดาบตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่แล้วด้ามจับตรงนี้นะครับผมถ้าเราสังเกตดีๆตรงนี้จะมีตรงกลางที่มันดูอ่อนๆลงไปหน่อยนึงนะแล้วก็รายละเอียด detail ที่เขาให้มาของตัวด้ามจับเนี่ยค่อนข้างที่จะ work แล้วก็ดูสวยงามมากเลยครับผมตัวปลายของตัวด้ามจับเนี่ยก็เอกลักษณ์ประจำตัวของตัวอ่าซังไดคิเทสึอยู่แล้วนะครับผมดูดีสวยงามตามแบบฉบับของตัวมังงะและในอนิเมะพอสมควรเลยที่กั้นดาบครับผมงานเก็บรายละเอียดของตัวที่กั้นดาบก็โอ้โหเก็บมาให้อย่างครบถ้วนครับดูดีมากๆเลยแล้วก็มีงานเล่นสีที่เป็นงานสนิมอยู่ด้านในด้วยหน่อยนึงนะครับผมงานลงสีของเขาเนี่ยหาตัวที่มันเลยเส้นเลยขอบได้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะตัวนี้ <laughs> ความจริงแล้วเนี่ยผมก็พยายามหาตัวที่มันเป็นข้อติติอยู่บ้างนะครับผมแต่ข้อติเนี่ยมันมีน้อยจริงๆแล้วก็ดาบเล่มนี้เนี่ยครับผมสามารถถอดได้นะนั่นก็คือถอดตัวด้ามจับใส่ออกมาก็คือใส่กลับไปมันจะมีแง่งตัวด้านในเนี่ยครับผมบ่งบอกอยู่ว่าใส่ฝั่งไหนเนาะเราก็ถอดและใส่ค่อนข้างที่จะง่ายครับผมตัวใบดาบลายของตัวใบดาบเนี่ยครับผมโอ้โหเก็บมาให้อย่างครบถ้วนนะครับผมสำหรับลายของตัวใบดาบทั้งสองฝั่งเลยนะดูดีครับผมดูดีมากเลยงานลงสีของตัวใบดาบผมชอบมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ชอบตัวที่กั้นดาบมากๆพอสมควรเลยเขาเก็บรายละเอียด detail ตรงนี้มาให้อย่างครบถ้วนจริงๆครับผมอีกเล่มหนึ่งครับผมนั่นคือวาโดอิจิมอนจิดาบเล่มนี้เนี่ยตัวด้ามจับเนี่ยผมว่ามันดู แอบแอบเบอร์เบอร์ไปสักนิดนึงนะงานเก็บรายละเอียดของเขาเนี่ยมันดูค่อนข้างที่จะนิดนึงนะครับผมแต่โดยรวมแล้วก็ยังดูโอเคอยู่ครับผมแล้วก็ตัวด้านปลายปลายของตัวด้ามจับนะครับผมก็โอเคเก็บมาให้ระดับหนึ่งครับผมดาบเล่มนี้จะอยู่ที่ปากของตัวโซโลแทบจะตลอดตลอดเวลาเลยนะที่กั้นดาบครับผมตัวที่กั้นดาบเองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้มีลวดลายอะไรมากมายเนาะนะครับผมแต่งานลงสีเนี่ยก็ยังดูดีแล้วก็สวยงามอยู่ครับผมรายละเอียดของตัวใบดาบไม่ได้มีลวดลายอะไรนะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นงานลงสีที่น่าจะเป็นงานลงสีที่ง่ายและก็โอเคนะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ผิดพลาดประการใดเนาะถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะ work มากๆเลยครับผมสำหรับตัวใบดาบอีกส่วนหนึ่งครับผมส่วนที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือส่วนสูงส่วนสูงรวมฐานแล้วด้วยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณถ้านับเอาแค่ตัวมือเนี่ยครับผมจะอยู่ที่ประมาณเอ่อยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ซีเอ็ม นะครับผมแต่ถ้านับจนถึงตัวปลายดาบจนดาบเล่มสุดท้ายนั่นเลยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ซีเอ็ม นะค่อนข้างที่จะสูงเต็มเต็มไม้บรรทัดผมเลยแหละ <laughs> นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยครับผมได้มาจากร้าน Seven Mania Toy and Hobby Collection ครับผมทั้งหมดทั้งมวลเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยตอนนั้นอยู่ที่ หกพันแปดร้อย นะสำหรับค่าตัวตัวนี้นะครับผมแต่ก็พยายามอย่ายึดติดกับราคาที่ผมได้มานะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวโซโลมาเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูคร่าวๆอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมสุดยอดครับโซโลตัวนี้อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกเลยว่าโซโลตัวนี้เนี่ยติดหนึ่งในสิบโซโลที่ดีที่สุดแน่นอนถ้าไม่นับงานที่สูงกว่านี้พวกงานเรซินนะครับผมทำได้ดีครับหลายๆจุดหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็น ตรงเดือยตั้งแต่ตัวฐานเลยครับผมที่เป็นตัวเดือยเหล็ก แล้วก็งานลงสีงานลงเส้นจุดต่างๆ รายละเอียดตัว texture ตัว detail ที่เขาใส่ลงมาในตัวโซโลตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีเวอร์ๆมากเลยครับผมหลายๆจุดเนี่ยทำออกมาได้เกินกว่าที่ผมคาดหวังไว้เยอะเลยนะสำหรับโซโลตัวนี้เป็นหนึ่งงานที่ละเอียดมากครับผม detail โหดโหดจริงๆ งานลงสีโหดมากๆนะครับผม <laughs> และยิ่งงานปั้นตัวมัดกล้ามด้วยเนี่ยยิ่งโอ้โห detail แต่ละจุดเขาทำออกมาได้สุดยอดจริงๆครับผมแล้วก็นับถือเรื่อง คิว ซี งานนี้พอสมควรเลยเพราะว่าสีเลอะสีเปอะในงานนี้เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับผมจุดที่ผมค่อนข้างที่จะติอยู่นิดนึงนั่นก็คือข้อต่อของตัวแขน อันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเจอกันบ่อยนะครับผมมันเป็นข้อต่อที่ค่อนข้างใหญ่ใหญ่จริงๆ แต่ก็ยังดูดีอยู่นะครับ <laughs> ยังดูดีอยู่ยังสวยงามอยู่ครับผมหลายๆ จุดทำออกมาได้ดีมากจริงๆ ตัวดาบรายละเอียดตัวด้ามจับค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ work มากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวโซโลตัวนี้ดีครับผมดีจริงๆ คุ้มราคามากๆเลยนะ ยิ่งตัวปอกดาบตัวฝักดาบเนี่ยยิ่งโอ้โหเวอร์วังอลังการมากๆเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับตัวโซโล P.O.P ครับผมก็ก่อนจากกันในวันนี้ก็เช่นเคยครับผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในหน้าฝนอยู่เนาะก่อนออกจากบ้านตอนช่วงเช้าเนี่ยก็พกร่มกันไปด้วยก็ดีนะครับผมกันไว้ก่อนดีกว่าแก้เนาะ <laughs> พยายามดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับผมเพราะหลายๆอย่างโควิดเองก็ยังไม่ได้ซาไปจนถึงขนาดนั้นเนาะส่วนคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแหมดูดีจริงๆเลยโซโลตัวนี้ <laughs>